ค่ะ เราก็จะลงมาเทสนะคะ ว่าตกลงเนี่ยมันใช้ได้หรือไม่ได้นะคะ ตอนนี้อีกก็ย้ายลงมาที่ห้องด้านล่างแล้ว อุปกรณ์ทุกอย่างอีกก็ประกอบเข้าด้วยกันหมดแล้ว พัดลม ปล่องควัน น้ำอีกก็ระดับน้ำอีกก็เติมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ระดับน้ำของเขาเนี่ยเขาจะมีลูกลอยค่ะ ถ้าเกิดเรา เติมมากเกินไปเนี่ยเขาก็จะให้ควันน้อย แต่ถ้าเราเติมน้ำน้อยเกินไปหรือระดับน้ำเนี่ยลดลงเนี่ย เครื่องเขาก็จะไม่ทำงานค่ะ เรามาเทสกันเลย สรุปมันก็ใช้ได้นะคะ ใช้ได้จริง ใช้งานได้จริง เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไป adapt ใช้กับ เรือนเพาะชำก็ได้ หรือว่าโรงเห็ดก็ได้ หรือว่าใช้ทำเป็น เครื่องฆ่าเชื้อในบ้านก็ได้ ในบ้านในรถได้หมดค่ะ สำหรับคลิปนี้อีกก็ขอจบการนำเสนอไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ